นะโมตัสสะภะคะวะโต หวยไม่ถูกอย่างน้อยๆก็ได้ของดีบ้างนะนะ ไปไปขอวิ่งหน่อยดิวิ่งวิ่งวิ่งซองท้าย เฮ้ย เปิดมาซองแรกก็มี ใครบอกเกลือใครบอกเกลือ ไม่เกลือ อ้าว น้องปิงไปเดิม ไปดีไปเดิมของผม ปิงรักเราอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย อันนี้อย่าว่าน้องของดีแน่ๆเลยนะ ใช่ไหมล่ะ โอเค ได้ อี เอ็กซ์ ก็ดีอยู่ ดีแหละ ไปกันต่อ ไปกันต่อ มังกือ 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 เฮ้ย มาอีกแล้ว เฮ้ย อุ้ย วันนี้รู้สึกดวงดีอะ อุ้ย น่ารัก ใช้นี่อีกแล้ว ใช้นี่ อี เอ็กซ์ ด้วยล่ะ อะไรบนบน มาลวัก ก็ไม่เกลือเท่าไหร่นะ ก็ไม่เกลือเท่าไหร่ ได้ขอบลุง ก็ได้ได้มีฟอยล์ก็ถือว่าโอเค ก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้น แม้จะไม่ได้ตัวหน้าซองก็ตาม กาล่า อี เอ็กซ์ Shiny มา ซอง ซองสุดท้ายยัง อันนี้ซองไหนแปด ซองที่สิบอ่ะ มันมีฟริ้งขึ้นมาเมื่อกี้ มีแบบฟริ้ง ซองสุดท้าย มันต้องดีแหละ อโลล่า เก้าหาง อ่ะ เฮ้ย ขอบลุงว่านาย <laughs> ของดีแน่นอน ของดีแน่นอนนะ ขอบลุงมาขนาดนี้นะ Lunala full art เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไอเวนขอร้องเลย ไอขี้โคลนนี่ อุ้ย ไอขี้โคลนนี่มันชอบอะไรเราขนาดนั้นวะ <laughs> มันเป็นอะไรอะฮะ ต้องจมโคลนอยู่กับโคลนตมไปด้วยกันตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ฮะ